กันเวงยรข้างสุดท้ายก็หมายความว่าจะแนะนำกันตเต็มแบบฉบับจริงๆเอาไว้เป็นหลักสูตรในการปฏิบัติประจำสำนักแล้วก็สำหรับอย่างอื่นก็ถือว่าให้เป็นเกิดความรู้อย่างที่เรียกว่าเป็นเรื่องของอิชาสามพิญญาหกปิสมิทายานนั่นก็จะไว้เป็นในคัตเศษสำหรับที่ จะออกให้กรรท่งานหลายนาฬังไปรับไปฟังกันเองแต่ว่าสำหรับเรื่องมหาสติปัานสูตรนี้สอนแล้วก็บันทึกไว้ด้วยและต่อไปก็จะให้รับฟังกันตลอดตลอดไปเพราะว่าหลักสูตรในมหาสติปัฏฐานสูตรแต่และข้อแม้แต่นาปานบับ องค์สมเด็จพระสัมมาสัสมพุทธเจ้าก็ทรงสอนอยันนิพพานหมดเป็นอันว่าทำอย่างเดียวถึงนิพพานเลยไม่ต้องไปทำกันทั้งหมดทั้งสี่บาปสี่เบอระทางกําบาปเดียวถึงนิพพานท่านสอนไว้อย่างนั้นจริงๆคราวนี้จริงจะบอกว่าจะสอนมหาสติปัฏฐานาสุดกันอย่างเต็มแบบฉบับจริงๆ แต่ถ้าเป็นนางสือก็เล่มเบเรนแน่แต่ผมไม่สนใจเรื่องสือผมสนใจเรื่องเสียงแต่ก่อนที่เราจะสอนแนะนํากันในเรื่องมหาคติปัะานนสูตรก็อย่าเพิ่งเอามหาคติประานนสูตรมาว่ากันก่อนเมื่อคืนวันนี้ผมได้พูดถึงอิทธิบาทสี อันนี้ต้องระวังระวังให้ดีนะว่าในด้านเจรณะสิบห้าเนี่ยผมถือว่าทุกท่านจำได้หมดเมื่อจำได้แล้วก็ปฏิบัติได้หมดอย่ามีท่านองค์ใดองค์หนึ่งมาอ้างบอกว่าจำไม่ได้หรือไม่ได้ฟังที่นี่ไม่มีความต้องการจะได้ดินได้ยินถ้อยคำประเภทนี้ รือไม่อยากจะได้ยินแล้วก็ไม่ต้องการจะได้ยินเมื่อได้ยินแล้วก็ไม่รับทราบถือว่าเข้ามาอยู่ในสำนักนี้แล้วต้องทราบแล้วก็ปฏิบัติได้ถ้าท่านองค์ใดหรือท่านุนใดเรียนว่าไม่สามารถก็รีบย้ายไปเสียก่อนเข้ารรษามิฉะนั้นเมื่อเวลาเข้าภรษาแล้วจะลำบาก คำว่าไม่รู้ย่อมไม่มีในฐานะที่เราอยู่ในเขตของพระพุทธศาสนาที่ว่านั่งหลอกนั่งลวงชาวบ้านเพราว่าเราเป็นพระเป็นเลนเพือประปโยชน์อะไรที่นี่ไม่ต้องการไม่ต้องการเอาเงินไปซื้อคนชั่วเข้ามาไว้ในสำนักความจริงผมอยู่ในสภาพเวลานี้ก็คล้ายๆกับซื้อคนเข้าไว้เพราะว่าผมจะต้องลงทุนทุกอย่าง เดือนหนึ่งค่าใช้จ่ายประจำอยู่ในเกณฑ์หนึ่งมืนบาทเศษนี่มันใช้จ่ายกันเป็นภายในที่ว่าไม่เป็นวัตถุก,ก่อสร้างขึ้นมาแต่เงินจำนวนนี้ถ้าผมจะซื้อเอาเลี้ยงเอาคนชั่วเข้าไวน้นี่ผมก็เสียดายสตังของผมไอ้สตังก็ไม่ใช่สตังของผมสตังค์ของชาวบ้านท้อชาวบ้านเขาให้มาด้วยบูชาพระพุทธเจ้า แต่ได้ว่าจะเอาคนชั่วเข้ามาเลี้ยงเข้าไว้นี่มันก็เสียข้าวเสียของเสียเสถาภาษาท่าของชาวบ้านเหมือนกับเอาปุ๋ยไปใส่ต้นขี้กานี่มันจะมีประโยชน์อะไรเันขอท่านหลายจงมีความเข้าใจเช่ยว่าที่นี่ไม่ต้องการปริมาณของคนไมาย่าคนชั่วคนดีไม่รู้ฉนันต้องการนั้นน้อยคนมาก ที่นี่ไม่ต้องการคนมากต้องการแต่คนดีแต่คนดีมากพอใจถ้ามากแล้วชั่วไม่พอใจแก็ไม่ต้องการ <c oughs> เดี๋ยวก็จะหาว่าสนับสนุนให้คนให้ชั่วขอทุกท่านรู้ตัวไว้ด้วยนี่ก่อนที่เราจะพูดกันถึงอสมาหาสติปฐานสูตร เมื่อวานนี้พูดถึงอิธิบาตสี่ต้องจำให้ได้แล้วก็ทำให้ได้นะอย่ามาอ้าวว่าจำไม่ได้ทำไม่ได้อย่างนี้ไม่ได้ถ้าอ้าวว่าจำไม่ได้ทำไม่ได้เชิญออกไปได้ทันทีที่นี่ไม่มีการปรววิงสำหรับคนที่ไม่มีสมรรถภาพแล้วก็อยากให้ออกไปให้เร็วที่สุดที่จะเร็วได้ นี่ก่อนจะพูดเรื่องมหาปฏิปทานวันนี้ก็พูดเรื่องบรารมีต่อในอิทธิบาทสี่เราต้องทำให้ครบถ้วนนอกจากนั้นก่อนที่จะเจริญพระกรรมฐานด้วยการที่เข้ามาเป็นพระเป็นเองก็ดีจะเจริญหรือไม่เจริญก็ตามจะต้องปรับปรุงบรารมีสิบให้ครบถ้วน นี่ถือเป็นกฎตายตัวอีกเหมือนกันอย่าคิดว่าเป็นเรื่องที่พูดให้ฟังเฉยๆนะเรื่องที่พูดให้ฟังนี่ให้ถือว่าต้องนำปไปปฏิบัติได้ครบถ้วนแต่ว่าท่านองค์ใดไม่สามารถจะปฏิบัติครบถ้วนได้ก็จงทราบว่าท่านองค์นั้นเป็นบุคคลที่สำนักนี้ไม่พึงปรารถนาเอาไว้ ถ้าหาคนปฏิบัติไม่ได้เลยทั้งหมดผมอยู่อง,องค์เดียวสบายอยู่คนเดียวมีความสุขถ้าคนดีอยู่มากผมชอบใจผมก็มีความสุขถ้าคนเลวอยู่ไม่แต่คนเดียวผมก็มีความทุกข์ผมไม่ต้องการเป็นอันว่าบาร,รมีสิบรายการนี้ต้องทำให้ครบถ้วนทุกอย่างอย่าถือว่าเพื่งบชใหม่นะ ยังไม่รู้ยังมาศึกษานี่แม้แต่คนที่ยังไม่มาคนที่มาทีหลังยังไม่มาก็ต้องถือว่ารู้ด้วยต้องถือว่าปฏิบัติว่าครบด้วยถ้าเขาทําไม่ได้ก็จะต้องเชิญเขากลับไปนี่ทราบคำนดระเบียบภายในของเราไว้นี่คําว่าบาร,รมีนี่แปลว่าเต็ม หรือว่าทำกำลังใจให้เต็มจําให้ดีนะมีสิบอย่างคือหนึ่งทานการให้เราเมียอรมณ์อยู่เสมอว่าเราจะสงเคราะห์คนใสัตว์อื่นให้มีความสุขตามกําลังที่เราจะปพึงให้ได้ถ้าเราสามารถจะสงเคราะห์ได้ด้วัตถุแล้วก็ให้ด้ววัตถุ ถ้าเราไม่มีวัตถุเราก็จะสงเคราะห์ด้วยกาลังทางกายเขาช่วยเหลือถ้าไม่สามารถจะสงเคราะห์ด้วยกาลังทางกายได้เราก็จะสงเคราะห์ด้วยปัญญาตอนนี้สําหรับการให้เราเต็มใจอยู่เสมอเพื่อการให้นี่มันตัดการสะสม บุคคลผู้ต้องการให้เนี่ไม่ใช่เขามันเป็นการตัดการสะสมตัดความโลภในการตัดความโลภในการให้ในีองค์สมเด็จตัวสัมมาสัมพุทธเจ้าถือว่าดีเป็นกิจของพิสุสมณีน,นทั้งหมดหรือท่านพยโยคาวาจรทนหลายจะต้องทำแต่ว่าการให้นี่ก็ต้องดูคน ไม่ใช่สักแต่ว่าคนเราก็ให้ถ้าให้แล้วจะเป็นโทษย้อนมาภายหลังก็จงยกง,จงดการให้เสียให้แล้วจะเดือดร้อนให้แล้วจะมีภัยอันตรายงดไม่ให้ไม่ใช่ว่าจะให้ดะก็ต้องดูการควรให้ไม่ควรให้ทั้งนี้ก็ต้องตูดูตัวอย่างองค์สมเด็จตสมมาสมพุทธเจ้า ก่อนที่พระพุทธเจ้าจะสแสดงวัรรมเทศนาโปรดใครองค์สมเด็จพระจอมไตรต้องพิจารณาก่อนว่าการเทศนี้จะมีผลไหมแต่ว่าเทศไปไม่มีผลองค์สมเด็จพระทศพนก็ไม่เทศนี่การให้ทานของเราก็เหมือนกันจิตเราพร้อมเพื่อการให้เพื่อเป็นการตัดโลภความโลภ ไม่ใช่พร้อมเพื่อสะสมแต่ว่าทรัพย์สินเขาสงที่เราให้มาชาวบ,บ้านถวายมาต้องรักษาศรัทธาเขาไว้ไม่ใช่ไปทิ้งไปคว้างไปทำลายทางกำลังใจของชาวบ,บ้านให้เสียไปแต่ของมันมีมากเท่าไรก็ตามจงมีความรู้สึกว่านี่เป็นของของพระพุทธศาสนาไม่ใช่ของเราเราเ,ราเป็นผู้อาศัยพระพุทธศาสนาใช้เท่านั้น เท่านี้จิตมันก็ไม่ติดในลาบสสกาละนี่ต้องทำอารมณ์ให้เต็มสองศีละบาร,รมีก็หมายความว่ามีกําลังใจรักษาศีลให้ครบพ้นบริบูรณ์ศีลมีกี่สิกขาบทเขาอ่านให้ฟังกันเขาพูดให้ฟังกันทุกเย็นตำราตารา,ามี มอจามันนั่งแก้ตัวว่าไม่รู้นะมันไม่ได้ถ้าคิดว่าจะไม่รู้ก็รีบออกไปที่จากที่นี้เราไม่ต้องการคนที่ใช้คำว่าไม่รู้ว่าสีลมีกี่สิกขาบทและอารมณ์ของตนจะต้องเป็นผู้เต็มบริสีนที่เรียกว่าศีลานุสติกรรมฐาน สำหรับทานก็ได้แก่จากคานุสติกรรมฐานนึกถึงการให้ทานการสงเคราะห์อยู่เสมอใคร่คคนในสิ่งก็ตนรมัดระวังสิ่ให้บริสุทธิ์ให้มีกำลังใจเต็มอยู่เสมอไม่ท้อถอยข้อต่อไปเรียกว่าเนคขมะบารมีเนคขมะแปลว่าการถือบวชคำว่าบวชในที่นี้ต้องหมายถึงว่าบวชใจ ให้บวชกายภายนอกเพียงแค่โคนหัวห่ผมผาเหลืองเขายังไม่ถือว่าเป็นการบวชด,ดีไม่ดีก็เรามีสภาพเลวกว่าชาวบ,บ้านเขาก็มีนักบวชนะศักแต่ว,ว่าบวชเข้ามาเท่านั้นไม่ประพฤติธ,ธรรมรวในในเนคขมะติบรมีตัวนี้ก็ได้แก่การระงับจิตให้ชนะนิวรห้าอยู่เสมอ คือหนึ่งเราจะไม่มัวเมาในกามฉชันทะคือไม่เมาในรูปสวยในเสียงเพราะในกลิ่นหอมในรสอร่อยในการสมัมผัสระหว่างเพศเป็นอนัอนว่าข้อนี้เราจะต้องใช้กายกตานุสติกาสุปกรรมฐานเข้าประหัรประหารไว้เป็นปกติแล้วก็เราจะต้องระง,งับความโกรธความเจ็บบาด ความโกรธความยำบ,บ่าที่จะต้องไม่มีในจิตของเราบางเอิญมันจะมีก็ระงับเส้นโดยเร็วอย่าให้มันไหลมาทางวาจาหรือว่าไหลมาทางกายวิธีระงับกิเลสตัวนี้ก็ได้แก่จารเจริญพรมวิหารสีหรือว่าวนันนะกะสินสีนี่คือกสินสีแดงสีเขียวสีเหลืองสีขาว อันนี้ขอท่านหลายต้องมีกําลังใจเข้มข้นให้เต็มอยู่เสมอการอยู่ด้วยกันที่บอกว่าเข้ากันไม่ได้ในเไมนขาดตัวนี้หรือว,ว่าขาดบารมีก็ไม่ควรจะมีผ้ากาสาวพัดอยู่ไม่ควรจะอยู่ในร่มเงาของกาสาวพัด ในเมื่อเราบัวก็ามาเป็นศาสตร์ุยบทุธาจีนรสมีศีลบริสุทธิถ์ถ้ะมีเป็นศีลปฏิสีลมีอิทธิบาทสีมีบารมีครบอยู่กันยังไงก็อยู่ได้ไอที่บอกว่ารวมกับใครไม่ได้เขาสแสดงว่าความเลวมันมากไม่ได้มีสภาวะคืออารมณ์เป็นพระอยู่เลย นี่เนคขมะบร,รมีต่อไปก็ตัดอารมณ์ฟุ้งซ่านตัดความสงสัยด้วยกำลังของปัญญาต้องเอาอย่างนี้นะให้มันได้นะต้องได้ต้องเตรียมพร้อมไว้อิทิบาทสี่กบรมีสิบต้องพร้อมไว้ก่อนเสมอไม่ใช่จะมานนั่งหลับหูหลับตาภาวนา ว่าอย่างงนว่าอย่างนี้แต่คุณธรรมที่ดีจริงๆเบื้องต้นไม่ทําไม่มีครบระทาไปกีดโกดตีมันก็ไม่ได้อะไรมีแต่ความเลวนี่มามาปัญญาบาร,รมีือต้องมีปัญญามีกำลังใจทรงปัญญาให้เต็มปัญญานี่รู้อะไรมันดีรู้อะไรมันชั่วต้องใช้ปัญญา พวกเรานี่มันโตกันมากแล้วไม่ใช่ดเด็กปัญญาในขอบเขตของพระพุทธศาสนาหนึ่งสพัพปาปปัสสะกระนังเราไม่ทำความชั่วทั้งหมดใช้ปัญญาค้นคว้าระทำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จระสมมาสมพุทธเจ้าว่าทำส่วนใดชั่วทำส่วนใดดีด ทำส่วนใดชั่วทำลายล้างให้หมดแยกเกิดขึ้นกับจิตาใช้ปัญญาคอยระมัดระว,งวังไว้กุศลสุบสมถาทำแต่ความดีทุกอย่างสะจิตปริโยทปันนังทำใจผ่องใสเริ่มน้ากการเจริญสมถภาวน,นาและวิปัสสนาภาวน,นานี่ปัญญานี่ต้องเต็มเป็นปกติอย่าให้มันบกพร่อง อย่ามาน,นั่งใช้คำว่าไม่รู้กันที่นี่ไม่มีคำว่าไม่รู้จำไม่ด้วยเพราะว่าตำราตำรามีเทปเสียงก็มีจะฟังกันอะไรก็ได้ฟังกันเองโดยไม่ต้องเสียสดังวันสีเวลาตำ,ตำราตำราก็มีดยูยังบอกว่าไม่รู้แล้วก็เชิญออกไปได้ท,ทันทีมาวิทยะบรบมีความเพียร การต่อสู้กับอุปสรรคที่เกิดกับอารมณ์ใจเราจะทำดีแต่อารมณ์ใจมันชั่วดีตรงไหนชั่วตรงไหนอารมณ์แก้เขามีแล้วในพระกรรมฐานใช้ความพยายามค้นคว้าอารมณ์ในพระกรรมฐานเขามีทั้งคัสเตศมีทั้งเทพให้รับฟังมีทั้งเทพสำหรับไปฟังเองมีทนายี มีอยู่แล้วถ้าอารมณ์ชั่วอย่างใดนางไหนไม่เกิดใช้อารมณ์อีกอารมณ์หนึ่งที่มีคู่ปรับกันดูตัวอย่างในจริตทกถ้าอารมณ์ความชั่วเกิดกับราคะจริตรักสวยรักงามก็ใช้กายยัคต,ตานุสติหนึ่งอสุปกรรมฐานสิบเข้าประทับประหารทันทีถ้ามันมีอารมณ์นักในโทสะจริต ก็ใช้พรหมวิหารสีใช้พรหมวิหารสีกับกสินสีถ้ามีวิตกจริตหรือว่าโมหจริตก็ใช้อนาปานุสติถ้ามีศรัทธาจริตตัวนำดีตัวนี้เราก็ใช้ ช้อนุสติหกคือพุทธานุสติธรรมานุสติสังขานุสติสีลานุสติจาคานุสติเทวตานุสติถ้ามีอารมณ์ผ่องใสฉลาดเราก็ใช้มรณานุสติกมรฐานาหาเรยบริโภดสัญญาชาตุธาตุฐานสีอุปสมานุสติกมรฐานนี่อารมณ์ชั่วที่เราจะรู้ตัวจะพึงแก้เนี่ยเขามีอยู่แล้ว ไม่จำเป็นที่จะมับอกกันว่าไม่รู้ไม่ได้ใช้กําลังใจก็ต่อ,อ,อสู้กับมันความชั่วอย่าคบมันไว้นี่มาได้ขันติบารมีความอดทนความอดกลั้นให้นขน,นะที่มันจะต้องต่อสู้กับรมชั่วแต่รมชั่วมันมีอยู่แล้วในการก่อนต่อมารมชั่วมันเข้ามาขัดขวางความดีของเราก็ต้องใช้ขันติความอดทน ไม่ท้อแท้ไม่ป่อแป่ไม่เป็นคนที่ไร้กำลังเขากำลังใจมาสัจจะบรมีระยุทีความจริงใจไว้เสมอว่านิพานัสสติกิริยายะเอตังกาสาวังกิเหตวาเรารับผ้ากาสาวะพัดเพื่อทำให้แจ้งเสียงพระนิพพานตัวนี้จะต้องเอาจริงเอาจังกับมันอยู่เสมอ เราจะไม่ท้อถอยตัวบสศก์ใดๆทั้งหมดนี่ต่อไปในขั้นอดิฐานะมรมีคือความตั้งใจมั่นการทรงกำลังใจไว้เป็นปกติว่าเราคิดว่าในขณะนี้เราจะเอากำลังชนะอะไรกันแน่เราบวชเข้ามาปฏิบัติกันแบบประเภทที่ว่าลอยแพรอะไรก็ได้อย่างนี้มันก็ไม่ถูก อันดับต้นจับอารมณ์อันหนึ่งที่เราพอที่จะชนะได้นั่นก็ได้แก่อารมณ์ของพระโสดาบันศึกษาอารมณ์ของพระโสดาบันไว้ว่าหนึ่งพระโสดาบันสกายทิฐิละได้เพียงมีความรู้สึกว่าเราจะต้องตายแน่แต่ว่าไม่รู้เวลาตายพร้อมอยู่เสมอว่าจะตายแต่ก่อนจะตายเราจะส่งความดี ด้วยการมีพุทธานุสติกรรมฐานธรมมานุสติกรรมฐานสังขานุสติกรรมฐานเป็นประจำใจเพื่อป้องกันความทุกข์ในวันหน้าและเราต้องการปันจิตอบายภูมิสีเวิการคือนรกเปตอสุรกายสิดสติฉันไม่มีกับเราเราจะไม่ไปแดนนั้นด้วยการรักษาสิ่งหริสุทธิ์ตั้งใจอธิษฐานเขไว้ให้อสรมนี้มันส่งตัว อารมณนี้ได้แล้วก็ก้าวไปสู่เป็นพระอนาคามีเลยสกิทาคามีไม่ต้องพูดกันอนาคามีก็รวบรวมกำลังใจในกายยกตานุสติราสุปกรรมฐานคู่กับปัญญามาประหัตประหารการมฉันทะให้พินาศไปจากจิตไม่ใช่ระงับนี่คัมะรบารมีนี่ระงับนี प, ่ทำลายให้พินาศไป แล้วทำลายกำลังใจที่มีปริฆะที่มีอารมณ์ขัดข้องให้มันหมดไปด้วยอำนาจของโทมวิหารสี่หรือกสินสีู่่กับปัญญานี่นอดิฐานะบารมีต้องตั้งจุดไว้อย่างนี้ว่าเป็นประสูนาบรรแล้วเราจะเป็นอนาคามีเลยเพราะสกิษาคาม,มีก็มีกำลังเท่าๆกันแต่ยอดมันสูงกว่าน,นิดหน่อย หรือไม่เช่นนั้นก็ต่างใจมุ่งหวังว่าเราจะเอาอารหัตผลอันนี้ไม่อยากเพราะว่าการพิจารณาคือทําลายลกิเลสคือสังโยชน์ทั้งสิบปการเราทําละข้อเดียวคือข้อสกายติทิด้วยการพิจารณาว่ารูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเร,เราไม่มีในมันมันไม่มีในเรา จนทั้งอารมณ์จิตเราไม่เกาะอ,อยู่ในขันห้าเราก็เป็นพระลาอนอดีฐานบารมีต้องตั้งมั่นไว้อย่างเลวที่สุดคุมอารมณ์ไม่ว่าเราจะต้องทรงความเป็นประสูดาบันให้ได้ถ้าบังเอิญมันยังไม่ได้เขาเรียกว่าผู้ปฏิบัติเประสูตดาบันก็ยังมีความดีอยู่มาก <c oughs> ไม่ใช่ว่าเราจะเทีเยอทยาณ แต่ว่าขอบเขตของพุทธศาสนานะต้องเป็ญญนอะย่างนั้นนี่เมตตาบารม,มีอารมณ์ความรักตัวนี้มีความสําคัญมากความรักนี่ก็หมายวว่าความว่าเราจะรักคนก็ดีเราจะรักสัตว์กนดีคนอื่นก็ตามตัวเราเองก็ตามสัตว์เองก็ตามเราจะมีความเห็นอกเห็นใจมีความรักสม่ําเสมอกัน ถือว่าเขากับเรานี่มีสภาวะเท่ากันมีความปรรถนาเสมอกันรักสุขเกลียดทุกข์เหมือนกันเขาไม่ต้องเราไม่ต้องการศัตรูชัน้นใดคนอื่นแนละสัตว์เองก็ไม่ต้องการศัตรูชั้นนั้นเมื่อเราไม่ต้องการศัตรูเราก็ไม่ประกาศตนเป็นศัตรูกับบุคคลเองเ เราไม่ต้องการความทุกข์ที่บุคคลอื่นจะบันดาลให้กับเราเราก็ไม่บันดาลความทุกข์ให้แก่บุคคลอื่นเราต้องการความสุขในการเกือ้อกูลจากคนอื่นเพื่อเราเพียงใดเราก็มีความปรารถนาในการเกือ้อกูลให้คนอื่นมีความสุขเหมือนกับเราที่ต้องการอารามณ์เมตตามันก็จะสมบูรณ์ จัดเป็นเมตตาบารมีสมบูรณ์นี้ต้องจําไว้แล้วก็นึกไว้แล้วก็ทรงไว้ในใจเสมอๆนี่ก็ทําด้วยมาบารมีสุดท้ายที่เรียกว่าอุเบกขาบารมีคือวางเฉยเฉยตัวนี้ไม่ใช่เฉยแบบแบบไหนอุเบกขาต้นก็มีหานสี่เฉยตัวนี้นี่แกแสงขารุเปกขาญาณ คือเฉยในขันห้าว่าเฉยในกฎของกรรมต่างๆเฉยในโลกธรรมคือว่าไม่หวั่นไหวในโลกธรรมไม่ติดนลลาภยศสนเสริญสุขไม่เร่าร้อนมันลาบเสื่อมไปยศเสินไปนินทาแล้วก็ทุกเกิดขึ้นมีอารมณ์สบายที่ว่ามันเป็นเรื่องธรรมดา แต่กฎของกรรมใดๆที่มันเกิดมาเป็นผลเองความสุขหรือความ <c oughs> าทุกข์ก็ถือว่านี่มันเรื่องปกติไม่ใช่เรื่องที่เราจะต้องคิดอะไรธรรมดาของชาวโลกเกิดมามันต้องเป็นอย่างนี้แล้วต่อมาถ้าขันห้าของเรานี้มันถึงที่ต้องแตกสลายไปเราก็เฉยถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาแก่แล้วก็เชิญแก่ป่วยแล้วก็เชิญป่วยจะตายก็เชิญตาย ฉันรู้แล้ววนายจะเป็นอย่างนั้นถ้บบนาบรรดาท่านมโยคาวาจรทุกท่านบ่ารมีสิบประการก็ดีแล้วก็อิธิบารสีก็ดีเป็นสภาวะที่มีความจำเป็นที่พวกท่านทั้งหลายจะต้องทรงไว้ในกำลังใจเสมอแล้วก็ปฏิบัติด,ด้วยจึงจะช่วยบรรดาพวกท่านทั้งหลายพอจะเป็นพระขึ้นมาบ้าง ถ้ายังไม่ถึงประโสดาบันเราสำหรับคืนนี้การแนะนำกันก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอให้ท่านหลายเป็นนั่งทบทวนด้วยกำลังใจไว้ที่บาทสี่มีอะไรบรารมีสิบมีอะไรอันนี้ต้องทบทวนทุกวันตื่นขึ้นมาเช้าเรยมตาใหม่ๆทบทวนทาานับบารมีสิบประการอิที่บาทสี่ว่าเราบกต้องอะไรบ้าง วันทั้งวันเราต้องไม่ลืมอิทธิบาทสี่แล้วก็บรารมีสิบเวลาจะนอนใกล้จะหลับก็พิจารณาใหม่ว่าอิทธิบาทสี่บรารมีสิบนี้เราบ,บกพร่องข้อไหนบ้างถ้าบกพร่องก็กรีบแก้เสียแล้วสัหหับวันนี้เวลาก็เกินแล้วต่อจากนี้ไปข้ามันดาสาวกขององค์สมเด็จพระบพิตแก้ว จงพากันใช้เวลาของท่านให้เป็นประโยชน์ในการใคร่คนในบทประธรรมคำสั่งสอนพระองค์สมเด็จพระชินวรบรมศาสมดารสัมาสมเจพระอรนอสมวรกกบเวลาที่ท่านต้องการสวัสดี